สวัสดีครับ ต่อไป EP ที่ 92 นะครับ ในหัวข้อเรื่องนะครับ เงินบาทดิจิทัล เงินแห่งอนาคตกำลังจะมานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ผมจะเริ่มจากอย่างนี้ก่อน คือด้วยความที่เรา อยู่ในโลกของธุรกิจการค้า สิ่งใดที่จะเป็นเขาเรียกว่า เทคโนโลยีใหม่ นวัตกรรมใหม่ การเปลี่ยนแปลงที่เราดูและพิจารณาวิเคราะห์แล้วว่า มาแน่ ในฐานะของคนทำการค้านักธุรกิจ เราจะเพิกเฉยต่อสิ่งนั้น ไม่ได้ เราจะต้องเรียน อย่างผมเนี่ยแก่ปูนนี้แล้วก็ยังต้องเรียน ผมไม่รู้อะไร แต่ถ้าผมไม่เรียน ผมก็ไม่รู้ หนัก ไปเรื่อย เพราะของใหม่มันมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจำเป็นต้องเรียน เมื่อผมเรียน ผมพอรู้ไม่ได้เก่งนะครับ พอรู้ เมื่อพอรู้แล้ว เอ๊ะ เราก็คิดถึงเพื่อนสมาชิก ไอ้อย่างนี้เพื่อนเราที่อยู่ในวัยเดียวกัน หรือเป็นเยาวชนที่เป็นเด็กที่ยังเป็นมือใหม่หัดขับ ก็ถ้า ได้รู้เหมือนที่ผมได้รู้ เกิดปัญญา เกิดประโยชน์ ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อธุรกิจ ผมก็เดินหน้าแล้วครับ เพราะอยาก จะให้ สิ่งนี้ต่อเพื่อนสมาชิก นะครับ อ้าวทีนี้เราย้อนมานิดหนึ่งนะครับ เงินบาทดิจิตอลเนี่ยนะครับ ในปีหน้า ประมาณ กลางปี นะครับ ทาง แบงก์ชาติไทยเนี่ยนะครับ กำลังเตรียมเพื่อที่จะประกาศนะครับ ให้มีการใช้เงินบาทดิจิตอล ในวงการ ธุรกิจ หรือว่าในประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับ ให้ได้ ใช้ นะครับ ในประเทศไทย ทีนี้เงินบาทดิจิตอลคืออะไรนะครับ พื้นฐานง่ายๆสำหรับ ผู้ที่ยังไม่ทราบ เงินบาทดิจิทัลเนี่ยมันก็คือ เงิน ที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แทนเงิน แบบ เงินบาทกระดาษ นะครับ ก็มันก็คือเงินนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นเงินดิจิตอล นะครับ ใช้ชำระหนี้แทนเงินบาทแบบกระดาษได้ตามกฎหมาย นะครับ ทีนี้ตอนนี้ นานาอารยประเทศเขาเริ่มทดลองใช้ เริ่มนำมาใช้กัน มากมายยกตัวอย่างเช่น นะครับในประเทศจีน การใช้เงินหยวน ดิจิทัล ได้มีการทดลองใช้แล้วในร้านอาหาร ร้านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ และทางจีนเองนะครับน่าจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการ นะครับ ในปี 2022 ก็คือประมาณปีหน้า หยวนดิจิทัลเนี่ยนะครับน่าจะมีการประกาศใช้อย่างชัดเจนแล้ว นะครับคืออย่างเป็นทางการ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ว่า ทดลองใช้อยู่หรือว่าอะไรยังไงกันอยู่นะครับก็กำลังเตรียมนะครับทีนี้ กลับมาที่เรื่องเงินบาทดิจิทัลเนี่ยมันจะแตกต่างกับเงินสดนิดหนึ่งนะครับคือเงินบาทดิจิทัลเนี่ย มันไม่มีดอกเบี้ย แต่เงินสดเวลาฝากธนาคารมันก็มีดอกเบี้ยแต่ดอกเบี้ยมันก็น้อยนิดแค่นิดเดียวนะครับ ทีนี้วิธีใช้จ่ายนะครับ ต้องใช้จ่ายยังไงนะครับ เขาจะสร้างเขาเรียกว่า ตัวกลาง ที่เป็นกระเป๋าเงิน ส่วนมากตัวกลางที่เป็นกระเป๋าเงินเนี่ยเขาจะเรียกว่า wallet นะครับคือเป็นกระเป๋าเงิน คือเราจะต้อง เอาเงินสดเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นบาทดิจิตอล และเอาบาทดิจิตอลเนี่ยนะครับไปเก็บไว้ที่กระเป๋าเงินกลาง นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเราจะใช้จ่ายอะไรนะครับเราก็ ประมาณว่า ผ่าน กระเป๋าเงินดิจิตอลนี้ ทีนี้เราก็มาฟังเหตุผลของแบงก์ชาติว่าอ้าวสาเหตุที่ท่านจะออกเงินบาทดิจิตอลเนี่ย เพราะอะไรนะครับ คือท่านก็คาดหวังว่าโลกในอนาคตเนี่ย นะครับ มันจะเป็นสังคมที่เรียกว่า ไร้เงินสด คนจะไม่ถือเงินเนี่ยฮะไปจ่ายโน่นจ่ายนี่จ่ายนั่นคือมันก็เรื่องทั้งเรื่องปล้นเรื่องจี้เรื่องอะไรกันมันเยอะแยะไปหมดนะครับ ทีนี้ ถ้าเปลี่ยนมาการมาใช้ในเงินบาทดิจิตอล การจับจ่ายใช้สอยต่างๆมันก็จะสะดวกมากขึ้น นะครับไม่ก็ต้องลำบาก ในการพิมพ์แบงก์ออกมาเยอะแยะเพราะทุกอย่างมันก็มีต้นทุนของมัน นะครับทีนี้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่พัฒนาออกมาเรื่อยๆและในวงการนวัตกรรมเหล่านั้นบางครั้งการรับชำระเนี่ยนะครับ ค่าสินค้าหรือบริการเนี่ย เขาใช้ระบบ ดิจิทัล ในการชำระ ทีนี้ถ้าแบงก์ชาติเอาเงินบาทดิจิทัล ออกมาใช้แบงก์ชาติก็จะเป็นผู้รับรองหรือรับประกันเพราะว่ามันมีเงินสดไปซื้ออยู่แล้ว นะครับทีนี้ ไอ้สิ่งเหล่านี้ ท่านก็หวังว่ามันจะช่วยในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจ ของประเทศให้ดีขึ้น ในทุกๆด้านนะครับคือเราก็ต้องก้าวตามโลกไป คุณจะไปฝืนว่าไม่ยอมออกไม่ยอมใช้มันก็เป็นไปไม่ได้ อันนี้คือประเด็นที่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่แบงก์ชาติเนี่ย ท่านได้ออกเงินบาทดิจิทัล ออกมาใช้นะครับ ในประมาณกลางปีหน้า นะครับ อันนี้ก็ ไม่มีความเห็น เพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ไม่รู้จะไปแสดงความเห็นอะไรเพิ่มเติมมากมาย นะครับมีความเห็นที่เป็นบวกอย่างเดียวเป็นลบไม่มีเห็นด้วยทุกอย่างนะครับและก็ยินดีด้วยแล้วก็ ออกเร็วๆหน่อยนะครับท่าน สวัสดีครับ